สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวหลง บ้านนาเด้อพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาเด้อมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ไปทางใดเนาะมื้อนี้ ออกเมือนาเลี้ยงงัวคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง เลี้ยงซอยแม่เพิ่น บรรยากาศกะฮ้อนอบอ้าวแดดพี่น้อง กะอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ เลี้ยงงัว แล่นนำงัวจนอันสิเป็นอันอื่นเมื่อกี้นี่ ตื่น งัวกะตื่น จุเพิ่นมาหาอันจัง มาหาไหลต่อ ก็ตื่น แล่นจนอันสิโคมเข่าลาว เข่าป้า โพดแล้วดิ <laughs> โคมตัวเดียวไคอยู่เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นฝูง โพดเลย เจ็ดแปดโตพู้น พอดีหมุ่นเบิดเลยเข่าลาว อยู่เมือนาพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเลี้ยงงัว แล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดเนาะ เห็ดปวกหั้นแหละพี่น้อง แม่ข้อยว่า ไปได้แม่ไปเก็บว่ะ ข้อยไล่งัวมาแล้ว เพิ่นก็ว่า ไปเก็บเห็ด เห็ดปวกอัน เห็ดปวกน้ำแกง เห็ดปวกจิก เห็ดปวกอันอิหยังหั้นแหละพี่น้อง ดอกน้อยๆนะหั้นดี ก็มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเนาะ ก็อยู่ในแคมทางนี่แหละพี่น้อง นี่เนาะ เพราะว่านาข้อยก็ติดทาง อันน่ะทางออกนอกบ้าน มันแจ้งโพดแล้วมันบ่เห็นหุง ส่วนนี้ทางเข้าในบ้านเนาะ เข้าไปพุ้นแหละ ไคแน่นาข้อยมันก็ติดทางนี่ ก็บ่แม่นทางยางดอก ทางเข้าบ้านนี่แหละพี่น้อง ก็อยู่ในแคมทางนี่แหละ เห็ดก็ได้ เราเคยเอาเนาะ เราก็เลยอันจอบเบิ่ง มันหักบานแล้วพี่น้องเอ้ย จูมก็มีได้ เด้อมาเบิ่งเด้อพี่น้อง สิแลคนหมานเนาะ <laughs> เลี้ยงงัวก็ได้เห็ด คนหมาน ได้กินแกงเห็ดปวกเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มากินเด้อ ไผอยากก็ได้ กินแกงเห็ดปวกนำสาวหลงเด้อ นี่พี่น้อง ไคแต่อันดอกมันอันน่ะเนาะ ดอกมันยังใหญ่อยู่ นี่พี่น้องให้เบิ่งคักๆ งาม เสียงรถคนมา ข่อยกะลี้แล้ว ข่อยย่านเขามาย่านเห็ดนำข่อย ดอกใหญ่อีหลี บ่อนมันเคยออกหั้นแหละพี่น้อง อ้าว หักเสีย โอ้ ขึ้นเบิด เหง้าเบิด อีสังหมดแล้วนี่ พี้ โอ้ย คือขาดเบิดเลย โอ้ย พี้ ยังอยู่พี้อีก ว้าย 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 คักอีหลี พี้ งามอีหลีนี่ หากเห็ดบ้านข่อยมันบ่เป็นราคาเด้อพี่น้อง โลกะมีแต่โล 30 40 พันกีบหนึ่ง บางอันอยู่ในเมืองเพิ่นโล 70 80 90 บางเทื่อกะเห็ดมันอึดกะโลละแสนพู้นแหละเนาะ บัดอยู่บ้านเฮากะได้แต่ 30-40 เพิ่นให้ เคิกอัน ป้อดอกนี่ โล 40 เคิกอันเฮานึ่งกินเองเด้อเนาะ บ่ได้แพง 40 กะ 100 กว่าบาท เบิดแล้วบ่ น้องรถไกลกะ ไผสิฮู้ว่าเฮาเก็บเห็ดพี่น้อง <laughs> ลี้อยู่ในป่าพี้ จักหน่อยเขาเห็นเขาสิลงมาญาดข่อย คือสิเบิดแหละ พี้ ออกมานาอันมื้อนี้หมานเนาะพี่น้อง ได้เก็บเห็ด กินแกงเห็ดเด้อมื้อนี้ แกงเห็ดปวก พี้ อยู่พี้ก็มี ดอกเดียว งามขนาด พี้ อยู่พี้เนาะ ปู้ มีทั้งหุบหูบ มีทั้งจูมเนาะพี่น้อง งามเด้ ดอกมันใหญ่ แกงก็คือสิหวานจ่อยๆ กินสองคนนี่แหละมื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้อยู่เฮือนเนาะ ช่างกะ โอ้ย เฮ็ดกินให้เพิ่นแล้ว แล้วก็ออกมา อีแม่ถามว่ายังเก็บบ่เบิดอยู่บ่หรอ ยัง บ่งามอีหลีตัวนี้ แม่นนะหนูดำ นี่ ป้าโท้ บักใหญ่ๆ สองกก ผู้ อ๋อ ว้าว ว้าว ใหญ่จังเลย เบิดแล้วบ่ ตอนนี้ก็เก็บเห็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ งาม กินแกงเห็ดเด้อมื้อนี้ โอ้โห พอดีส่ำนิ้วโป้ข่อย ดอกใหญ่ขนาด ข่อยเอากระต่านั่งคอเพิ่น เพิ่นเลยหักเนาะ ข่อยแนมบ่เห็น พอดีแซ่บพี่น้อง พอดีหุบหู พอดีแซ่บ คันมันจูมหลาย มันหักกะโพดหลาย มันกินมันก็บ่แซ่บเนาะ ส่ำนี้แหละพอดี กะพุ้นแหละ มาแต่เลี้ยงงัวพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย จังสิอันขึ้นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ เพราะว่างัวแล่นนำหมากกะบก ตอนนี้ข่อยก็ต้องไปลัดซอยแม่ข่อย คันมันบ่แล่นนำหมากกะบกกะไคแน่ อันนี้แล่นนำหมากกะบกแหละ ย้านเพิ่นไปลงข้าวเขาเจ้า เพราะว่าช่วงนี้กะงัวไผกะมีแต่แล่นนำหมากกะบกหั้นแหละพี่น้อง พุ้นแหละเนาะ ขึ้นมาตอนเที่ยงพุ้นแหละจังสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มีแต่ดอกงามๆ นะ ตอนนี้เห็ดข่อยกะขูดล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เถื่อน้ำสุดท้ายเนาะอันนี้ ก็สิเอาไปแกง งัวเฮาก็ผูกแล้วเลย แต่แม่ข่อยเพิ่นยังไปเลาะหาอีกอยู่เนาะ ลางเทื่อได้ ส่ำนี้ก็พอแกงแล้วแหละ สองคน อิ่ม บัดมาล้างผัดคือบานวะ บัดตอนข้อยขุดเอาหาคือจูมเนาะ หรือว่ามันบาน งงเด้ เบิดแล้วบ่ อันนี้เห็ดไข่เนาะ อันนี้เห็ดไข่ ก็บ่ฮู้คือกันเห็ดไข่ ไฟก็ยังบ่ลุกอยู่เนาะนี่ แกงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ พดแล้ว พดแล้วพี่น้อง ตำหมากเผ็ดใส่เนาะ ใส่บ่หลาย ย้านมันเผ็ดแหละ แม่ก็กินบ่ได้ ตองปลาแดกใส่ก่อน สองโตนี่แหละ ย้านมันเค็มเนาะ เพราะว่ามันเค็มแล้วเฮาสิเอาคืนมาบ่ได้ บ่มักเค็มปานใด แต่ว่าก้างสิหลุดลงบ่จักนี่เนาะ คันเพิ่นจางก็สิใส่เกลือเอา มันคือนานเปื่อยแท้ น้ำก็คือว่าฮ้อนอยู่ โอ้ โน โน โย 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 ใส่แป้งนัว <laughs> น้ำหลายแม่เอ้ย ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำก็ได้ แป้งนัวก็ได้ แล้วก็มีแต่บัดสิปรุงก็เอาผักอีตู่มาใส่เนาะ แล้วก็ใบผักติ้วหั้นแหละ อันนี้คือผักอีตู่ ผักนางตู่เฮาเนาะ กะไปเก็บมาแล้ว เก็บมาจากในนานี่แหละ <laughs> กะยอดเดียว ยอดเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย กะบ่ได้คิดว่าสิได้กินแกงเห็ดเนาะ ไปตลาดก็บ่ได้ซื้อแหละ ข้อยก็สิปรุงแล้วตอนนี้ เอาอันนี้ใส่แล้วก็เก็บผ้าไว้เนาะ แล้วก็ปรุง ยอดเดียวอันนี้แหละ พอมีกลิ่นหอมแหน่น้อยหนึ่ง แถมแถมแถม ผักอีตู่ยอดเดียวนี่แหละพี่น้อง ยอดติ้วเนาะนี่ บรรยากาศดีอยู่นะพี่น้อง ลมลม อีแม่ลาวบ่กิน ตักส่ำนี้แหละ เพิ่นยังบ่อยาก ผู้นอนแล้ว <laughs> ชวนกินลาวบ่กิน ลาวสินอนลาวอะ กินผู้เดียวนี่แหละพี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าว แซ่บหลาย ฮ้อน บ่ได้กินแต่โดนๆ เนาะ แซ่บ ส่วนสาวบิวกับสาวแมงปอกะชวนแล้วเนาะ ซุเพิ่นบ่มา ส่วนเห็ดไข่ คันได้หลายกะป่นกินแซ่บเนาะ ปิ้งป่น หอม แซ่บ แกงก็แซ่บอยู่ แต่บ่แซ่บส่ำปิ้งป่นเนาะ มันมีกลิ่นหอมจ้ะ แซ่บ กินข้าวแล้วข้อยกะ ลางเทื่อกะไล่งัวเมือเนาะ ลางเทื่อกะผูกอยู่นา สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดกินแกงเห็ด แซ่บ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวหลงกะขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้อ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบใจ FC หมดทุกๆ ท่านเด้อ ที่เข้ามาติดตามและรับชม เป็นกำลังใจให้สาวหลงตลอดมาเด้อ พ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย